ชะลอวัยแบบไม่พึ่งศัลยกรรม ข้อแรกครับคุณไปกินสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆครับ พวกสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะอยู่ในพวกผักผลไม้ถั่วและอย่างอื่นอีกมากมายครับ แนะนำว่ากินให้หลากหลาย อย่ากินแค่ชนิดเดียว ไม่ใช่ว่าจบคลิปนี้คุณไปหาแค่กินทุเรียนชนิดเดียวนะ ไม่ได้นะ เพราะอาหารพวกนี้สามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ และยิ่งเซลล์เสื่อมช้าลง ร่างกายเราก็ยิ่งแก่ช้าลงตามไปด้วยครับ ข้อ 2 ข้อนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้วนะ คือไปนอนให้เพียงพอ ผมรู้ว่าคุณนอนไม่ครบ 7-8 ชั่วโมงหรอก แต่คุณควรรู้เรื่องนี้ไว้ครับ การนอนเป็นหนึ่งในวิธีที่ชะลอวัยได้ดีที่สุดรองจากการออกกำลังกายเลยเพราะร่างกายเรามันจะซ่อมแซมในขณะที่เรานอนหลับเท่านั้น และถ้าคุณนอนหลับเพียงพอ ร่างกายก็จะสร้างเซลล์ผิวใหม่ และผลัดเซลล์ผิวเก่าทิ้ง คุณจะอ่อนเยาว์ได้นานมากขึ้นครับ เพราะงั้นไปนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงซะ แต่ห้ามเกิน 9 ชั่วโมงนะ ไม่งั้นร่างกายคุณกลายเป็นหอยทากแน่ และข้อ 3 ข้อนี้ยากสุดครับ แต่ผลลัพธ์เองก็มากกว่าไอ้2ข้อแรกเหมือนกัน คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอครับผม เพราะการออกกำลังกายเป็นวิธีชะลอวัยที่ดีที่สุด เพราะเซลล์ในร่างกายเรารวม